The Hunt Shop บริการเติมเกมมือถือ เติมได้ทุกเกม พร้อมโปรโมชั่นส่วนลดพิเศษ skin ใหม่ แพ็คใหม่ เกมใหม่ One Stop Service มีแอดมินคอยให้บริการตลอด 24 ชั่วโมง สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ @thehuntshop อย่าลืมมาใช้บริการนะครับ
ยืนยันคำสั่งจะเรียงลำเป้าหมายไปยังสถานที่พักผ่อนใกล้เคียง วิเนต รับทราบท่านผู้ใช้ให้ข้าช่วยอย่างไรดี นี่สินะที่บอกว่าตอบสนองไม่ตอบสนองเหมือนคนทั่วไป ช่วยข้าควบคุมปราสาทลอยฟ้าได้ที ดำเนินการตรวจสอบระบบขั้นสุดท้ายก่อนเดินเครื่อง ตรวจสอบพลังแกนหลักตรวจสอบการทำงานปกติของระบบขับเคลื่อนตรวจสอบการซิงก์กับผู้ควบคุม ระบบออกรีนกำลังเปิดใช้งานแล้วตอนนี้ NaamSkaret ไปแล้ว ตรวจสอบสภาพร่างกายของผู้ควบคุมไม่มีความผิดปกติ เป้าหมายคือ barrier สีดำที่อยู่ข้างหน้ามีการตรวจพบปฏิกิริยาที่เป็นปรปักษ์หลายอย่างบนเส้นทางเคลื่อนที่ไหว สามารถบังคับโจมตีได้ด้วยพลังปัจจุบัน ตรวจพบความหนาแน่นของปฏิกิริยาที่เป็นปรปักษ์ข้างหน้าจำเป็นต้องระมัดระวัง ยิงแม่งดีจบ ระวังทำไม ตรวจพบปฏิกิริยา Energy ขนาดใหญ่ระหว่างเส้นทางตรงไปยัง barrier สีดำ มันเข้ามาใกล้ด้วยความเร็วสูงเตรียมรับแรงกระแทก ตีแน่ barrier ใหญ่เหรอแน่นเน้นไปที่การกำจัดเป้าหมายที่เกี่ยวข้องเปิดใช้งาน HUD แบบต่อสู้ โอ้ กูกดไม่ทัน เอาดิ กดไปทันตลอดเลย <laughs> เนี่ย ระบบความเสียหายของลำตัวเครื่องเกิน 50% จำเป็นต้องระมัดระวังเมื่อเริ่มต่อสู้ โอเค โอ้เรากดไม่ได้ตลอดเลยเว้ย เปิด booster เพิ่มเติมสำหรับการโจมตีรอบด้านพลังเพิ่มขึ้น 120% หยา คำเตือนระบบความเสียหายของลำตัวเครื่องถึงวิกฤตแล้ว เหรอ ถีบยอดหน้าเข้าไป เปิดเครื่องยนต์แกนหลักยกเลิก limit Ultra Charge Energy 40% 90% 130% ยืนยันระงับการตอบสนองของศัตรูที่เป็นปรปักษ์ทั้งหมดภายในระยะการตรวจจับ และยืนยันการทำลาย barrier ที่ล้อมรอบดอกไม้สีดำซึ่งเป็นเป้าหมายแล้ว ทำได้ดีมากท่านผู้ใช้ข้าแนะนำให้พักผ่อนเนื่องจากอาจจะเกิดผลข้างเคียงหลังจากควบคุมได้ NaamSkaret เงี้เจ้าหญิง NaamSkaret ทำไมตาเป็นไงแล้วนะตาลอยจังเลย สุดท้าย ข้าก็ได้รับความช่วยเหลือจากNaamSkaretอีกจนได้ เจ้าควบคุมหุ่นยนต์ได้ดีมากเลย ทั้งที่ข้าสัญญาไว้แล้วว่าจะปกป้องทุกคน ตาลอยจังเลยเจ้าหญิง ข้าแข็งแกร่งไม่พองั้นเหรอ หรือว่าข้าควบคุมพลังไม่ได้หรือเปล่า สภาพร่างกายก็ปกติดีข้ายังสามารถต่อสู้ได้ เหลือศัตรูอยู่อีกเท่าไหร่นะพวกมันยังออกมาอีกเรื่อยๆอยู่ไหม ไม่จะมีศัตรูอยู่อีกเท่าไหร่ข้าก็ไม่สน ข้าต้องทำลายทุกอย่างเพื่อจะปกป้องทุกคนให้ได้ ถ้าข้าทำไม่สำเร็จแล้วก็ ฟังเสียงของข้านะNaamSkaret ตามมาแล้วกลับเหมือนเดิมขอบใจนะข้าเหมือนจะสงบลงแล้วล่ะ แล้วสถานการณ์ตอนนี้เป็นยังไงบ้างเหรอ มีการยืนยันการเกิดรอยแยกตำแหน่งที่32แห่ง ตรวจสอบปฏิกิริยา Energy ขนาดใหญ่จากรอยแยก2แห่งจำเป็นต้องซุ่มโจมตีโดยใช้ปราสาทลอยฟ้า เสียงนี่มันของใครกันอะ สวัสดีท่านผู้ใช้ตัวน้อยข้าชื่อวินเนตเป็น AI ผู้จัดการคนใหม่ของปราสาทลอยฟ้า ผู้ใช้ตัวน้อยหมายถึงข้าอย่างนั้นเหรอ ผู้ใช้หมายถึงเจ้าของดาบแชมเปี้ยนและ เจ้าหน้าที่ของปราสาทลอยฟ้าน่ะ ในกรณีที่ผู้ใช้2คนจะไม่ได้รับการพิจารณาจึงมีการตั้งค่าเรียกชื่อจำแนกในสมดุลของ AI เจ้าของดาบแชมเปี้ยนมี2คนอย่างนั้นเหรอ ใช่แล้วตอนนี้ดาบแชมเปี้ยนจดจำทั้งผู้ใช้หน้าโง่และผู้ใช้ตัวน้อยของเจ้า เฮ้ย ระดับความตอบสนองของทั้งสองคนเท่ากันอยู่ที่ 37.5% เจ้าก็เป็นเจ้าของดาบแชมเปี้ยนนี่นาสมมติฐานของเราถูกต้องสินะไปตามคาดเราเป็นคู่ที่สมบูรณ์แบบอย่างที่คิดไว้เลยนี่พูดให้กำลังใจ จำเป็นต้องจัดการพวกรอยแยกที่เกิดขึ้นเพิ่มเติมทันทีผู้ใช้ทั้งหลายข้าขอแนะนำ วิเนตปราสาทลอยฟ้ายังสู้ได้อยู่อีกไหม ถึงแม้ 37% 37.5% เป็นระดับตอบสนองที่ต่ำแต่ก็เข้าโหมดต่อสู้ได้ แต่ถ้าข้าช่วยแนะนำและคำนวณให้แล้วก็มันจะใช้งานได้อย่างไร้ปัญหาเลยละ จำเป็นต้องวิเคราะห์สาเหตุเพิ่มเติมเกี่ยวกับการใช้งานโหมดต่อสู้โดยไม่มี AI สนับสนุนเหมือนก่อนหน้านี้ โอเคอย่างนั้นแล้วก็คงไม่ล้มเหมือนครั้งที่แล้วใช่ไหม คราวนี้ข้าจะขับไล่พวกมันให้หมดเลย ผลจากการวิเคราะห์รูปแบบที่เกิดขึ้นรอยแยกจะยังคงเกิดขึ้นอย่างไม่มีที่สิ้นสุด ซึ่งในความเป็นจริงแล้วมันจะเป็นไปไม่ได้เลยที่จะต่อสู้กับพวกศัตรูต่อไปเรื่อยๆถ้าอย่างนั้น เราต้องกำจัดต้นเหตุเราต้องทำลายแกนหลักเราต้องกำจัดต้นเหตุสิ ต้นตอของสาเหตุล่ะ แล้วก็เล่าเรื่องให้ฟังอะไรก็ไม่รู้ไม่อธิบาย กูก็งงดิอ๋ออย่างนั้นสินะมึงเข้าใจด้วยท่านคิเดนผู้กล้าในตำนานเหรอ เพื่อหยุดมันเจ้าก็เลยต้องเข้าไปในดอกไม้นั่นและทำลายคริสตัลใช่ไหม แล้วจนกว่าจะถึงตอนนั้นรอยแยกกับสัตว์ประหลาดมันจะยังมีอยู่เรื่อยๆอย่างนั้นเหรอ เราจะไม่สามารถปล่อยสัตว์ประหลาดพวกนั้นเอาไว้ได้โดยไม่มีกำหนดไม่ได้เหรอ ข้าจะอยู่ที่นี่เจ้าหญิงอยู่ที่นี่น่าเสียดายแต่เราตัด เจ้าหญิงอยู่ที่นี่นะ โอเคงั้นข้าจะอยู่ที่นี่แล้วปกป้องทุกคนเอง NaamSkaret ต้องเข้าไปในดอกไม้แล้วทำลายคริสตัลให้ได้ล่ะเข้าใจไหม ทำไมน่าเศร้า กังวลเหรอ <laughs> โอเค กังวลเหรอหน้าเศร้าๆ รอเล่นตัวสั่น <laughs> รอเล่นหนาวเหรอลูกดูเหมือนว่าตอนเนี้ยจะถึงขีดจำกัดแล้วสินะรอเรน ใช่ตอนเนี้ยข้าน่ะ มันใกล้แล้วล่ะ <coughs> รอเลนนี่คือคำสั่งสุดท้าย กลับไป ก่อนที่เจ้าจะสูญเสียตัวเองไป เจ้าทำหน้าที่ของตัวเองเสร็จแล้ว ณนี้